อ่ะก่อนจะสอนข้อแปดนะครับนะขอพามาดูทฤษฎีตรงนี้ก่อน นะ ถ้าเรามีรูป n เหลี่ยมมุมเท่าคำว่ามุมเท่าอ่ะหมายถึงมุมภายในทุกมุมอ่ะโตเท่ากัน ความยาวด้านจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้ ถ้าเกิดว่าความยาวด้านเท่ากันด้วยเราต้องเรียกว่ารูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า โอเคไหมครับ ฟังอีกทีฟังอีกที คำว่ามุมเท่าเฉยๆเนี่ยแปลว่าด้านจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้ความยาวด้านจะยาวเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ เป็นอิสระเลย แต่ ถ้า จะให้ความยาวด้านเนี่ยเท่ากันด้วยนะ มุมก็เท่านะด้านก็เท่าอีกนะเราจะต้องพูดว่ารูป n เหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า พอเข้าใจตรงนี้ไหมครับ สับสนตรงเมื่อกี้ไหมลูก อ่านะอ่า อย่างอันเนี้ยภาพเนี้ยเป็นสามเหลี่ยม n ก็คือสาม โอเคไหม n ก็คือสาม ภาพนี้เป็นห้าเหลี่ยม n ก็คือห้า นะ คือจริงๆที่มันไม่พอครูจะเอาสี่เหลี่ยมด้วยนั่นแหละแต่ที่มันไม่พอครูก็เลยต้องกระโดดข้ามสี่เหลี่ยมไป
สาม
ยังไงนะ
ครูมันใส่มาอีกครับ
ไหน
คุณนะครู
อ๋ออ่าใส่ไปใส่ไปอ่า อ่านะทีนี้ดูลูกดูลูกเอาเอาเอาสาระคือ
ต้องสาระ
ที่มันไม่พอลูกเห็นไหมถ้ามันพออ่ะ
กูเติมสี่เหลี่ยมด้วย
ครูจะใส่รูปสี่เหลี่ยมด้วย แต่ว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กๆอ่ะคุ้นเคยอยู่แล้วว่า จะผืนผ้าหรือจะจัตุรัสอ่ะยังไงซะตรงนี้มันก็เก้าสิบหมดอ่ะนึกออกป่ะ เออครูก็เลยปล่อยผ่านไป แล้วเดี๋ยวมาพูดให้ฟังเอาเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเก้าสิบ ตรงนี้ก็เก้าสิบโอเคป่ะ พอที่มันไม่พอครูก็เลยตัดตรงสี่เหลี่ยมออกซะ นะ รูปที่เราเจอบ่อยใช้บ่อยมันก็มีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมใช่ไหมครับอ่ะอย่างภาพนี้เป็นหกเหลี่ยม n ก็เท่ากับหก ภาพนี้แปดเหลี่ยม n ก็เท่ากับแปด เอาล่ะ
หนูนึกว่าเป็นตอนแรกหนูเรื่องเขียนมาได้
n n n เนี่ย n เหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมลูก n เหลี่ยม นะ n เหลี่ยมมุมเท่า มุมพวกนี้เท่ากันครับสามมุมนี้โตเท่ากัน ห้ามุมนี้โตเท่ากัน นะ หกมุมนี้โตเท่ากันเอาล่ะ นะความยาวด้านจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้นะครับ นะ เขาบอกว่า มาดูเรื่องขนาดมุมภายนอกก่อนลูก เอาละครับ ขนาดมุมภายนอกมุมภายนอกมันจะเกิดจากการต่อด้านออกมาก่อน ลูกต่อด้านออกมาก่อนนะ จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นการต่อด้านไหม ต่อด้านออกมานะ นี่แหละครับมุมภายนอกครับอย่างนี้แหละครับที่เรียกว่ามุมภายนอกครับ มุมภายนอกพวกนี้ก็จะโตเท่ากันด้วยโดยมันจะโตเท่ากับ สามร้อยหกสิบส่วน n ของรูป n เหลี่ยมนะจะโตเท่ากับสามร้อยหกสิบส่วน n เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ สามร้อยหกสิบ ส่วนสาม ร้อยยี่สิบครับ นะ ลูกอาจจะมาต่อตรงนี้ก็ได้ เนี่ยต่อเส้นนี้ออกมา ครูลากใหม่ก่อน นี่ครับมุมตรงนี้ครับมุมภายนอกครับ สามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบส่วนสาม ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบครับ มุมภายนอกจะเกิดจากการต่อด้านออกไปครับ พอเข้าใจคำว่ามุมภายนอกยังลูก ขนาดของมุมภายนอก จะใช้สามร้อยหกสิบส่วน n ครับ นะขนาดของมุมภายนอกจะใช้สามร้อยหกสิบส่วน n นะครับ เท่ากับสามร้อยหกสิบส่วน n นะ n คือจำนวนเหลี่ยมหรือจำนวนด้านหรือจำนวนมุมนั่นเองครับมันเท่ากันหมดอยู่แล้วล่ะ จะเหลี่ยมจะด้านจะมุมอ่ะมันเท่ากันหมดอ่ะ อ่ะ ทีนี้ห้าเหลี่ยมบ้างมาดู อ่ะอาจจะต่อตรงนี้ ต่อด้านออกมานะครับอย่าให้มันคดไปจากแนวเดิมนะ ต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะ มุมตรงนี้ก็คือสามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบส่วนห้า ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะ หรือว่าลูกอาจจะต่อตรงนี้ ต่อด้านนี้ออกมา เนี่ยมันเบี้ยว มันไม่ลงพอดี มันเป็นข้อจำกัดของ iPad อ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยครับ ตรงนี้ครับก็เหมือนกันครับสามร้อยหกสิบส่วน n ก็สามร้อยหกสิบส่วนห้าเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ นะหรือใครจะต่อตรงนี้ ต่อแล้วต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะเนี่ยตรงเนี้ย ก็สามร้อยหกสิบส่วนห้าเหมือนกัน งงๆไหมลูก มุมภายนอกแต่ละมุมของมัน จะใช้สามร้อยหกสิบส่วน n เสมอเลยลูก อ่ะถ้าเป็นของหกเหลี่ยมลูกอาจจะต่อ จะต่อเป็นเส้นนี้ เนี่ยครับมุมตรงเนี้ยก็สามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบส่วนหก ก็จะได้หกสิบ หรือลูกจะต่อตรงไหนเดียต่อตรงนี้ก็ได้ ต่อแล้วต้องไม่คดไปจากแนวเดิมนะเนี่ยมุมภายนอกตรงเนี้ย เนี่ยสามร้อยหกสิบส่วนหกเหมือนกันครับ สามร้อยหกสิบส่วน n ในตอนนี้ n คือหกก็สามร้อยหกสิบส่วนหก พวกนี้เรียกว่ามุมภายนอก ย้ำว่าพวกนี้เรียกว่ามุมภายนอก โอเคไหมครับสูตรจำไม่ยากเลยสามร้อยหกสิบส่วน n เลย สูตรขนาดมุมภายนอกจำไม่ยากเลย สามร้อยหกสิบส่วน n ตั้งใจอย่าทำให้เสียเวลา ต่อไปรูปแปดเหลี่ยม อ่ะลองมาดูกันนะครับหลักการก็หลักการเดิมลูก เนี่ยสมมติครูต่อตรงนี้มานะ เนี่ยครับมุมนี้ครับ ก็มุมภายนอกก็เข้าสูตรสามร้อยหกสิบส่วน n ก็สามร้อยหกสิบส่วนแปด ก็จะได้สี่สิบห้า ต่อแล้วต้องไม่คดจากแนวเดิมนะ ต่อตรงเส้นไหนก็ได้อะต่อตรงเส้นไหนก็ได้ ขอแค่ว่าอย่าให้มันคดไปจากแนวเดิมแค่นั้นแหละ อันนี้ก็สามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบส่วนแปด ก็สี่สิบห้าเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ลูกๆจำ ขนาดมุมภายนอก แต่ละมุมได้ยังครับ ขนาดมุมภายนอกของรูป n เหลี่ยมมุมเท่า ด้านจะเท่าหรือไม่เท่าก็ไม่เป็นไรครับ ด้านจะยาวเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร ขอแค่เรื่องมุมภายในของมันเท่ากัน เราก็จะเรียกว่า รูป n เหลี่ยมมุมเท่าแล้วนะครับ ถ้าเป็นรูป n เหลี่ยมมุมเท่าเราเราคำนวณขนาดมุมภายนอก ขนาดมุมภายนอกแต่ละมุม ขนาดมุมภายนอกแต่ละมุมใช้สูตรสามร้อยหกสิบส่วน n ครับ ขนาดมุมภายนอกแต่ละมุมใช้สูตรสามร้อยหกสิบส่วน n ครับ โจทย์ข้อนี้ใช้สูตรนี้ แต่อีกฟากหนึ่งเป็นอีกสูตรหนึ่งละเป็นอีกอย่างหนึ่งละแต่เดี๋ยวครูก็จะพูดให้ฟังไปด้วย โอเคนะ แต่เดี๋ยวพูดให้ฟังที่หลัง โอเค คิดว่าพอเข้าใจสูตรนี้ยังครับ อ่ะ ลูกดูนะเอามาใช้กันเลยนะ เอามาใช้กันเลยนะ เขาให้หาขนาดของมุม A ลูก งั้นครูลากเส้นนี้เลยครับ ลากเส้นนี้เลยครับ มันก็จะไปแบ่งมุม A ออกมาเป็นมุมย่อยสองมุมนะ โอเคป่ะ มันจะแบ่งมุม A ออกมาเป็นมุมย่อยสองมุม อ่ะ ครูให้เป็น มุม B กับ มุม C เพราะฉะนั้นจะได้ว่ามุม A ที่โจทย์ถามถึงนะครับ ก็จะเท่ากับมุม B บวกกับมุม C นะ มุม A ที่โจทย์ถามถึงนะก็จะเท่ากับมุม B บวกกับมุม C นะ แล้วลูกๆดูนะ ตรงมุม B อ่ะ มันคือมุมภายนอกของรูปห้าเหลี่ยมป่ะ เนี่ยมองที่รูปห้าเหลี่ยม แล้วเราลากเส้นนี้ต่อออกมาเนี่ยตรงเนี้ยคือมุมภายนอกของรูปห้าเหลี่ยมป่ะ นึกออกไหมลูก ใครนึกออกแล้วบ้างบอกครูก่อน ใครนึกออกแล้วบ้าง เอาใหม่ ใครยังนึกไม่ออกยกมือครับบอกครูก่อนใครยังนึกไม่ออกยกมือบอกครูก่อน โอเคลูกย้อนมาดูตรงเมื่อกี้นี้ตรงห้าเหลี่ยมลูก พอเราต่อด้านนี้ออกมาใช่ไหมลูกลูกก็สามารถคำนวณมุมภายนอกตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม เออเนี่ยหรือว่า ต่อด้านนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน งั้น ลูกจินตนาการว่า อย่าเพิ่งจินตนาการว่ามีรูปนี้นะ นะ อ่ะงั้นครูเขียนรูป รูปนี้ขึ้นมาใหม่ แต่ว่าครูแค่ไม่ได้ไม่ได้ใส่สีดำลงไปนะ ครูแค่ไม่ได้ใส่สีดำลงไปนะ ลูกดู เมื่อกี้นี้ตรงนี้คือเส้นที่ครูลากใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็คือ มุมภายนอกของรูปห้าเหลี่ยมแล้วถูกไหมลูก มุมภายนอกของรูปห้าเหลี่ยมมุมเท่าแล้วใช่ไหม เออ เนี่ยแล้วตอนเนี้ยครูสมมุติว่ามันเป็นมันเป็น B อยู่ไงครับครูสมมติมันเป็น B อยู่ เพราะฉะนั้น B ตรงเนี้ยก็ต้องเท่ากับสามร้อยหกสิบส่วน n ก็คือสามร้อยหกสิบส่วนห้าไงลูก เขียนอย่างลูก อ่ะขอเช็คอีกทีนะลูก ใครดูออกแล้ว ยกมือครับ โอเค ดีมาก อุ้ย เก็บไว้ให้เด็กๆดูดีกว่าตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวโยกไปเก็บไว้ตรงไหนดี <laughs> ย้ายไปเก็บไว้ตรงไหนดี โอ้โอ้ลำบากเหลือเกิน <laughs> เออเดี๋ยวค่อยวาดใหม่แล้วกัน <laughs> เข้าใจนะเข้าใจนะอ่าเด็กวาดวาดเอาแล้วกันนะลูก อ่ะ ไอ้เจ้า B ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นสามร้อยหกสิบส่วนห้า ก็ได้เจ็ดสิบสองก่อน ต่อไป ไอ้ตรง C ล่ะลูก ลูกก็จินตนาการแค่นี้เนาะ เนี่ย จินตนาการแค่แค่รูปนี้ แล้วพอครูลากเส้นนี้ไป ไอ้มุมตรงเนี้ย มันก็คือมุมภายนอกของรูปหกเหลี่ยมแล้วถูกป่ะ มันก็คือสามร้อยหกสิบส่วนหก ซึ่งตอนเนี้ยมันก็คือมุม C นั่นเองครับ ดูออกเนาะ เออนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับแค่นี้เองครับข้อนี้ เออ